เทศเพื่อนบ้านสมมติกัมพูชา เราถือว่าเป็นเขตทับซ้อน เขตทับซ้อนตรงนั้นถ้ามีทรัพยากรอยู่ก็ถือว่าแบ่งกันคนละห้าสิบ
ผมจะไม่วันเอาทรัพยากรของชาติ มาแลกกับเส้นเขตแดนครับ ผลประโยชน์ของชาติความเป็นไทยเส้นเขตแดนของไทยอาณาเขตประเทศไทยเป็นยังไงต้องเป็นอย่างนั้นครับผมจะไม่มีวันครับ ผมทราบว่าปัญหาเรื่องพลังงานเป็นเรื่องสำคัญสำหรับประเทศการต้องเตรียมพร้อมเรื่องการ พร้อมของพลังงานไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งครับแต่ไม่ว่าจะสำคัญอย่างไรขอให้ท่านมั่นใจครับว่าไม่มีอะไรสำคัญกว่าความเป็นไทยเอกราชและอาณาเขตของชาติไทยครับขอบคุณครับ
พี่น้องที่เคารพครับ เวลานี้คนส่วนหนึ่ง กำลังมีความสุขกับการได้รับเงินหมื่น อีกไม่กี่วัน ก็จะไปเจอความทุกข์เหมือนเดิมคือเงินหมดไง แต่ในขณะที่พี่น้องทั้งหลาย ที่ไม่มีจะกินไม่มีเงินจะซื้อข้าวสารกรอกหม้อแต่กลับไม่ได้เงินแจกจากรัฐบาลชุดนี้ ผมไม่ทราบว่ามีการสำรวจกันแบบไหน ทำไมไม่ใช้การสำรวจของกระทรวงมหาดไทยตอนที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี เขาออกไปสำรวจสัมมโนประชากรในแต่ละหมู่บ้าน แล้วรู้ว่าหมู่บ้านนี้มีคนจนเท่าไหร่มีคนรวยเท่าไหร่มีคนพอมีกินเท่าไหร่ ใช้ฐานการสำรวจสัมมโนประชากรของมหาดไทยสิครับ มันจะรู้ทันที ไม่ต้องไปลงทะบงทะเบียนหาเหวอะไรหรอกเพราะคนจนมาลงทะเบียนไม่เป็น มันใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นมันใช้มือถือไม่เป็น นะมันสร้างแอปสร้างไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้ไม่เป็น เขาก็จึงไม่ได้เงินไง แจกตามบัตรประชาชนแจกตามทะเบียนบ้านนั่นดีที่สุด ทำอย่างนี้มันเป็นวิธีการที่เหลื่อมล้ำ ไม่ยุติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ไม่ยุติธรรมเป็นอย่างยิ่งครับ พี่น้องประชาชน จำนวนมากไม่ต่ำกว่าสี่สิบจังหวัดที่กำลังระทมทุกข์จากน้ำท่วม วันนี้ปาเข้ามาวันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันเสาร์ครับยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการสำรวจของมหาลัย สวนดุสิต เขาดูจากความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมที่เขาสำรวจเมื่อวันที่สิบแปดถึงยี่สิบกันยา กลุ่มตัวอย่างที่เคยประสบปัญหาน้ำท่วมเนี่ย ร้อยละหกสิบแปดประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ย เขาสำรวจทาง online และภาคสนาม เขาบอกว่าแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาลไม่เชื่อมั่นร้อยละหกสิบเก้า และไม่พึงพอใจต่อการขจัดปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาลถึงร้อยละเจ็ดสิบฟังชาวบ้านบ้าง เขาไม่พอใจถึงร้อยละเจ็ดสิบไม่เชื่อมั่นร้อยละหกสิบเก้า แล้วก็ไม่พอใจ ในการจัดการปัญหาน้ำท่วมถึงร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด ผลสำรวจความคิดเห็นที่ออกมา จากรัฐบาลสืบสันดานคือครม.สืบสันดาน พี่น้องทั้งหลายครับ ไอ้ผลการสำรวจอันนี้มันสอบตกมันสอบตก ร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดนะสอบตกไหมล่ะ การจัดการปัญหาน้ำท่วมที่พี่น้องประชาชน ไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากรัฐบาลเท่าที่ควร ทั้งทั้งที่คุณเป็นรัฐบาลมาแล้ว สามารถสั่งการได้ทุกอย่าง แต่ประชาชนเขาบอกไม่พอใจเลย ไม่พอใจเลย นะเพราะว่า ยังช่วยอะไรไม่ได้ไง ยังช่วยอะไรไม่ได้ทั้งๆที่เขาเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสบ้านลอยน้ำไปไม่มี ไม่มีบ้านจะอยู่ต้องนอนริมถนนนอนอาคาลาศาลาวัด นี่คือบ้านเมืองในยุคที่เรามีคณะรัฐมนตรีสืบสันดานไง ที่เรามีคณะรัฐมนตรีสืบสันดาน ฉะนั้นความรู้สึกอันนี้ผมเอามาบอกมาดาม แพทองธารชินวัตร ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีสืบสันดานเนี่ย ท่านจะต้องรีบช่วยเหลือด่วนไม่ใช่มาตะเล็ดแต่แต่พอใจชื่นชมกระเสียงสรรเสริญเยินยอในการแจกเงินหมื่น ไม่ใช่แล้วครับมันไม่ใช่เงินคุณ มันเงินผม มันเงินทุกคน ที่จะต้องรับผิดชอบที่คุณเอาไปแจกแล้วแจกอย่างไม่ยุติธรรมนี่แหละ ประชาชน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพแค่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาตรการฟื้นฟูเยียวยาหลังน้ำลดเนี่ย ยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ การจัดสรรงบประมาณหลายพันล้านในการจัดทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะใช้เงินเยอะกว่าแต่เวลาพี่น้องเดือดร้อนเนี่ย มันเป็นยังไง กลับมองข้าม กลับเห็นความสำคัญของการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งต้องใช้เงินถึง สามหมื่น ล้านบาท ทำไมไม่เอาไอ้เงินพวกนี้มาช่วยเหลือประชาชนก่อน มาช่วยเหลือประชาชนก่อนผมบ่นไว้ให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟัง จะได้ไม่ลืมตัว นะจะได้ไม่หลงละเลงกับไอ้เงินหมื่น ผมไม่ขัดข้องหรอกผมยินดีที่จะชำระหนี้ ยินดีที่จะเป็นหนี้ร่วมด้วย นะ ยินดีจะเป็นหนี้ร่วมด้วย เห็นกับประชาชนส่วนหนึ่งที่เขาได้เงินไปแล้ว คุณจะไปทำอะไรผมไม่ได้ติดตามหรอกและก็ไม่อยากรับรู้ ก็ใช้ก็ตามสบาย แต่ที่น่าเสียใจก็คือว่า คนมีตังก็ได้รับการแจกเงินอย่างที่ผมผมพูดเมื่อวานนี้ คอใส่ทองสองบาทสามบาทห้าบาท ใช้โทรศัพท์ iPhone ขับรถเก๋งขับรถปิกอัพอย่างดี มากดเบิกเงินแล้วก็หัวเราะฮ่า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 เฮ้ยกูจะไปบ่อน casino ที่ปอยเปตเว้ยเฮ้ยได้มาหมื่นหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว งวดนี้สบายแล้ว มีเงินแทงหวยใต้ดิน นะ ไม่พอ เล่นหวยเวียดนามหวยมาเลหวยลาว ใช้ตามสบาย ใช้ตามสบาย นี่คือนโยบายรัฐบาล นโยบายรัฐบาลส่วนคนไม่ได้เงินก็นั่งร้องไห้ไปสิ นั่งทำตาแดงๆน้อยใจในวาสนาคือมันมันเหมือนอะไรนะความเสมอภาคไม่มีไงความยุติธรรมไม่มี มันใช้สะดือคิดหรือใช้สมองคิดในการแจกเงินแจกผมไม่ว่า นะ มีคนบอกจะติดคุกกับทั้งครม.ก็เชิญตามสบาย นะแต่แจกแล้วเนี่ยให้ประชาชนเขาได้รับสิทธิการรับเงินเท่าเทียมกัน นี่คือระยำภาคแรกไงแต่วันนี้บุญรวีจะคุยเรื่องระยำภาคสอง มีคำถามมาและกระซิบผมมา บอกว่า พลังงานใต้ทะเลลึก ระหว่างกัมพูชากับไทยที่เกาะกูด ที่จังหวัดตราด มีการแอบขุดน้ำมัน จริงหรือไม่ รัฐบาลเฉาฉุยทำเป็น ไม่รู้ไม่เห็น เอาหูไปนาเอาตาไปบ่อน ไม่รู้ไม่เห็นครับ นี่คือระยำภาคสองหรือเปล่า ระยำภาคแรกคือแจกไม่ครบ คนขอกันมาสี่สิบล้านคนซึ่งเขาเนี่ยอยากจนสองปีสามปีที่แล้วอาจจะมีตังค์ นะแต่ระยะหลังๆเนี่ยมันหมดไปแล้ว จากการใช้จ่าย จากการเงินทองที่ไม่สะพัดจากการขายสินค้าไม่ดีนู่นนี่นั่นเดือดร้อนก็ไปทั่วหมดรถถูกยึดบ้านถูกยึด แล้วเอาไงต่อล่ะ ที่ผมถามว่าเอาไงต่อคือรัฐบาลคุณจะกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไหน บุญรวีไม่ใช่ออกมาด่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 าออกมาแซ่แซ่อย่างเดียวผมแนะนำจะฟังก็ฟังจะเชื่อก็เชื่อแต่เป็นแนวความคิดของคนอย่างผม ก็ผมบอกแล้วหัวโขนหนึ่งผมเป็นหัวหน้าพรรครวมใจไทย ผมก็ต้องมีความคิดความอ่านนโยบายว่าเฮ้ยอย่างนี้มันน่าจะดีนะถ้าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน แต่ถ้าคุณมีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ต้องไปทำหาอะไรหรอก มันติดผลประโยชน์ทับซ้อนของพวกคุณเกี่ยวกับเรื่อง ผลประโยชน์พลังงาน แก๊สน้ำมัน สิ่งที่จะทำได้ถ้าคุณมีจิตใจที่จะทำเพื่อประชาชน ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมจะซื้อหุ้นคืนจากปตท.ไอ้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่แปรรูปไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยทักษิณชินวัตร ซื้อคืนมาเลยให้เป็นของประชาชน แล้วเอากำไรมาแบ่งให้ประชาชน มันทำได้อยู่แล้ว เพื่อนผมที่ตะวันออกกลางที่ซาอุดิอาระเบียบอกว่าประเทศไทยเนี่ยคุณรวยทรัพย์ในดินสินในน้ำ เจาะตรงไหนก็มีน้ำมันหมด มีแหล่งน้ำมันลานกระบือมีแหล่งน้ำมันที่นู่นที่นี่มีแหล่งแก๊สเยอะแยะหมด แต่คุณหลอกลวงประชาชนกันมานานแล้วว่า สมมุติว่าน้ำมันนี้มาจากซาอุดิอาระเบียแก๊สนี้มาจากซาอุดิอาระเบีย แล้วมาใส่รายจ่าย ค่าขนส่งค่าค่าระวางค่าภาษีค่าระวางเรือค่าขนส่งค่าภาษีภาษีเต็มหมดมันจึงมาขายกับประชาชนแพง ทั้งๆที่มันกลั่นที่ระยองกลั่นที่ไอ้แหลมฉบังและกลั่นที่กรุงเทพ นี่คือการต้มตุ๋นหลอกลวงประชาชนอย่างหน้าด้านหน้าทนที่สุด ไม่มีใครแก้ปัญหาเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะพวกผู้บริหารพวกนี้นี่คือกลุ่มทุน กลุ่มทุนพลังงานถึงเวลาแบมือของเงินเฮ้ยจะเลือกตั้งแล้วนะเอาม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 ากูจะได้ไปซื้อเสียงกันพอซื้อเสียงกูเป็นรัฐบาล แล้วถามว่าทำ กูจะไปทำทำไมเพื่อประชาชนก็เงินของกูหุ้นของกู หลายคนบอกเอ้ยเขายังทำไม่ได้เลยบุญรวีมึงจะทำอะไรที่เขาทำไม่ได้เพราะอะไร มันติดเรื่องผลประโยชน์ กูจะบอกมึงให้ไม่ใช่มันต้องมาแซะกู แต่ถ้าไม่มีผลประโยชน์อย่างไอ้บุญรวีเนี่ยทำไมจะทำไม่ได้ เพราะผมไม่ยอมมีผลประโยชน์อะไรกับใครไง ตั้งใจเข้ามาทำหน้าที่อย่างเดียว แล้ววันนี้จะสอนให้ จะสอนให้ว่า ถ้าจะให้บ้านเมืองนี้ดีขึ้น สารตั้งต้นก็คือเรื่องของน้ำมันเรื่องของพลังงาน ควรจะเอามาเป็นของประชาชน ตัดเบี้ยบ้ายรายทางตัดภาษีออกตัดการตลาดออกไปบ้างตัดนู่นตัดนี่ออกไปบ้างแล้วมันจะดีขึ้น และที่สำคัญเริ่มแรกเอาอย่างนี้ก่อน เริ่มแรกเอาอย่างนี้ก่อนตรึงราคาดีเซล อย่าให้เกินสามสิบบาทต่อลิตร ราคาหน้าปั๊มนะ น้ำมันเนี่ย ต้องตรึงราคาดีเซลเพื่อช่วย ไม่ให้ค่าขนส่งมันขึ้นราคา เพราะน้ำมันดีเซลถ้าเราตรึงราคาได้ค่าขนส่งมันก็ไม่ขึ้นราคา นะเพราะค่าขนส่งมันจะต่ำลง ใช้น้ำมันต่ำลง ลิตรละไม่เกินสามสิบบาท สินค้าจะขึ้นราคาน้อยลงเพื่อรักษาระดับราคาสินค้า แต่พอมาวันนี้แจกเงินหมื่นได้สองวันสินค้าขึ้นราคาแล้วมึงรู้ไหมแอบไปถามบ้างสิไปถามยี่ปัวซาปัวไปถามร้านค้า ร้านค้าบอกผม นะไปสั่งซื้อสินค้ามาขาย พายุเศรษฐกิจผลสุดท้ายกลิ้งไม่เป็นท่าพายุเศรษฐกิจมีเงินใช้อยู่หมื่นเดียว นะบอกว่าจะเป็นพายุหมุนหมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมาตกทะเลกันไปหมดตอนนี้ สินค้ามันขึ้นราคาครับ มันขึ้นราคา ประแจงเงินขึ้นราคาปั๊บเลย ไอ้คนที่รับเงินก็ไม่ได้สนใจแล้วเฮ้ยเงินฟรีนี่หว่า เงินเขาให้กูมาฟรีกูจะซื้ออะไรแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรกูซื้อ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 กูอยากเล่นหวยก็เล่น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  นะอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากไปกันก็ไป นะ นี่คือความรู้สึกของประชาชนที่เขาบอกเขาได้เงินฟรีมาไง แต่ประชาชนบางคนก็นึกถึง นึกถึงว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเงินของชาติเป็นเงินภาษีอากรของประชาชน มีส่วนหนึ่งที่ได้ส่วนหนึ่งไม่ได้ตังค์ ส่วนหนึ่งที่ไม่เอาอย่างผม ผมประกาศแล้วผมไม่เอาไม่ใช่ร่ำรวยถึงขนาดว่ายิงยะโสไม่เอาก็ผมไม่เอาไงแต่ผมจะใช้หนี้ให้ ยินดีใช้หนี้ให้เพราะเห็นกับประชาชน ผมไม่ได้เห็นแก่รัฐบาลสืบสันดานพวกนี้ เสียสละสิ ซื้อหุ้นคืนจากปตทมา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้ได้สามสิบบาทต่อลิตร คือน้ำมันดิบเนี่ยพี่น้องทั้งหลายครับมันกลั่นได้หลายอย่าง น้ำมันดิบเอามากลั่นเนี่ยกลั่นที่ศรีราชากลั่นที่ระยองหรือกลั่นที่กรุงเทพเนี่ย มันจะได้ดีเซลเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้เป็นเบนซิน ได้เป็นน้ำมันน้ำมันอะไรล่ะเป็นน้ำมันไอ้พวกอะโรเมติก นะแล้วก็เป็นน้ำมันเตาประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กระมัง ประมาณนั้นประมาณนั้น คือหมายความว่าถ้าเราตรึงราคาน้ำมันดีเซลได้สามสิบบาทต่อลิตรเนี่ย ก็จะ โอนต้นทุนเนี่ย มันอาจจะต้นทุนสูงแต่เอาต้นทุนจากดีเซลเนี่ย เอาไปให้เบนซิน เพราะน้ำมันเบนซินทั้งให้มาลอยตัว น้ำมันเตาให้มาลอยตัว เราช่วยกันแบกภาระไง เพื่อกดให้น้ำมันดีเซลมันลดลง หลายคนบอกเฮ้ยบุญรวีถ้าทำอย่างนี้โรงกลั่นมันได้กำไรน้อยมันจะเอาเหรอมันอยู่ที่รัฐบาล คุณบริหารประเทศคุณปกครองประเทศ แต่โรงกลั่นไม่ขาดทุนแน่นอน กระทรวงพาณิชย์ต้องเป็นเจ้าภาพใหญ่ เพราะเป็นรัฐบาลต้องออกคำสั่งให้โรงกลั่นน้ำมันเนี่ย ขายในราคาควบคุม ถามว่าบุญรวีราคาควบคุมเท่าไหร่ราคาควบเอาเอาสักยี่สิบเจ็ดบาทหรือยี่สิบแปดบาท ราคาหน้าปั๊มขายไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตรนะครับ และกระทรวงพาณิชย์ต้องมีคำสั่ง ห้ามเอาน้ำมัน ดีเซลส่งออก ถ้าโรงกลั่นน้ำมันเอาน้ำมันดีเซลส่งออก จะมีโทษ เอาโทษให้สูงหน่อย ใช้คำสั่งกระทรวงพาณิชย์ได้ ใช้มาตรการอันนี้ได้ แต่น้ำมันเบนซินก็ดีน้ำมันเตาก็ดีส่งออกได้คุณส่งไปเลยเบนซินส่งออกมันเตาส่งออกถ้าคุณไปสู้ตลาดโลกเขาได้ แล้วผลประโยชน์อะไรจะได้ขึ้นมาคือผลประโยชน์คือจะได้ลดหนี้กองทุนน้ำมัน ซึ่งกองทุนน้ำมันมีเป็นแสนล้านอย่างไงครับ นี่คือมันเกี่ยวพันกับสารตั้งต้นที่จะทำให้สินค้ามีราคาแพงซึ่งนับวันจะแพงขึ้น นับวันจะแพงขึ้นเงินมันเฟ้อไง มันจะกลายเป็น กัมพูชาสอง ไปดูกัมพูชาสิ ผมไปเห็นไปดูมาแล้วไปคราวที่แล้วจะกินข้าวแกงนะ จานละร้อยบาทนะก๋วยเตี๋ยวชามละร้อยบาทนะ ของเราสูงสุดไม่เกินหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาท นะตอนนี้อาจจะขึ้นจากห้าสิบเป็นหกสิบแล้ว หรืออาจจะขึ้นไปเจ็ดสิบแปดสิบเงินมันเฟ้อไงก็ไปแจกคนละหมื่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 นเนี่ยแล้ววิธีแก้ไม่มีวิธีแก้รัฐบาลนี้ ไม่มีวิธีแก้ว่าคุณจะแก้ปัญหายังไงเมื่อข้าวของแพง มันต้องมีวิธีการแก้ปัญหาเมื่อเป็นรัฐบาลต้องทำให้ครบวงจร เวลานี้คนจนทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยเป็นหนี้สินมากมายก่ายกองที่เขาเรียกว่า เอ็น พี แอล เอ็น พี แอล คือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ มีจำนวนเยอะมากครับหลายล้านคน มากกว่าสี่ล้านล้านบาทนะที่เป็นหนี้เขาเนี่ย ที่เรียกว่าหนี้สินครัวเรือน ส่วนใหญ่ติดเครดิตบูโร ไม่สามารถจะกู้เงินได้ หลายคนถามอ้าวบุญรวีคุณพูดอย่างนี้แล้วคุณจะแก้ไขยังไงถ้าคุณเป็นรัฐบาล กระทรวงการคลัง กับแบงก์ชาติต้องเป็นเจ้าภาพ กระทรวงการคลังกับแบงก์ชาติก็ต้องเป็นเจ้าภาพ ไม่ใช่คุณมาโกรธผู้ว่าแบงก์ชาติแล้วคุณก็พยายามจะ เอาแบงก์ชาติออกไป ผู้ว่าแบงก์ชาติเขาเป็นคนเก่งนะคุณ ความรู้เขาดีนะไม่ต้องไปถามแล้วคุณจบอะไรมาไอ้เบื้อกอะไรล่ะกระทรวง รัฐมนตรีพาณิชย์ไอ้หัวล้านน่ะเอ้ยคุณจบอะไรมาคุณไปดูประวัติที่เขาจบอะไรมา เขาทำงานธนาคารโลก เขาจบสหรัฐอเมริกา แล้วเขาเรียนการศึกษาเขาเนี่ย ไอ้มหาลัยต่างๆที่เขาเรียนเนี่ยเข้ายากด้วย แล้วเขามีประสบการณ์จากการทำงานในระดับโลกมาแล้ว แต่ถ้าคุยกันดีๆร่วมกับกระทรวงการคลังเนี่ย มันจะแก้ปัญหาได้ ถามว่าแก้ปัญหายังไง วิธีการมันไม่ได้ยากอะไรเลย ลูกหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล มากมายเนี่ยมาธนาคารเรียกมารับสภาพหนี้ ไม่ต้องไปชักดาบ ไม่ต้องไปชักดาบเรียกมารับสภาพหนี้ เขาก็มารับสภาพหนี้ทำสัญญาเงินกู้ใหม่ แต่ให้ชำระหนี้คืน หลังห้าปีไปแล้วปีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไม่ต้องจ่าย ไปจ่ายปีที่หก แล้วดอกเบี้ยหนึ่งบาทร้อยละหนึ่งร้อยละหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กู้ใหม่มีสิทธิ์กู้ใหม่ พอกู้มาแล้ว คุณต้องมาทำธุรกิจ มาทำธุรกิจมาทำวิสาหกิจชุมชนมาทำ เอส เอ็ม อี มาทำงาน โอท็อป ในแต่ละตำบลแต่ละอำเภอต่างๆซึ่ง พรรครวมใจไทยที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคผมวางผมคิดวางอย่างนี้อยากให้ทุกคนมีงานทำแทนที่จะไปแจกเงิน คุณมีงานทำ นะแปรรูปสินค้าเกษตรเนี่ยมาเป็นแพ็กเกจสวยๆเดี๋ยวผมจะส่งออกให้ นะผมจะหาตลาดในในต่างประเทศให้อย่างในเมืองจีนน่ะมันส่งมาเยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมดไม่ต้องเสียภาษี ราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่ต้องเสียภาษีเพราะรัฐบาลสีจิ้นผิงได้เซ็นสัญญาร่วมกับรัฐบาลประยุทธ์ไว้แล้วแต่เราไม่มีการส่งออกสินค้าไปเลย มีก็มีนิดหน่อย และยิ่งตอนนี้ค่าเงินบาทมันแข็งแต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องไปคิดตรงนั้น ไม่ต้องไปคิดเพราะทรัพย์ในดินสินในน้ำของเรา นะ มันเป็นธรรมชาติของเรามันเป็นทรัพยากรในในบ้านเราซึ่งเรามียางพาราเรามีนู่นมีนี่มีทุเรียนมีผลไม้มีเยอะแยะเอาแปรรูปมีน้อยหนาซึ่งผมเคยคุยให้ฟัง นะผมเคยคุยชาวปากช่องฟังคุณเอามาขายเนี่ยสามสี่วันขายไม่ได้คุณต้องโยนทิ้งมันเน่า ผมบอกเดี๋ยวเอาโรงงานมาตั้ง เอาโรงงานมาแปรรูปเป็นแยม เขามีแยมที่เป็นที่เป็นสับปะรดก็มีนะทำไปทำแยม นะทาขนมปังไงฝรั่งมามันขายได้ทั่วโลกแล้วก็มีแยมน้อยหนาไง แล้วหอมด้วย ทำจากน้อยหนาน้อยหนาเอาใส่เป็นกระปุกแพ็กเกจสวยๆส่งขายทั่วโลกแล้วก็ทานในขนมปัง นี่ผมคิดให้ชาวบ้านฟัง เขาบอกเฮ้ยอย่างนี้ดีใช่สิ เพราะเรามีทรัพยากรของเราเองไม่ต้องไปพึ่งใครอยู่ที่การตลาด ไอ้บรรดา ทูตการค้าทั่วทั่วโลกเรามีทูตการค้าซึ่งเป็นฝ่ายขายอยู่แล้วเฮ้ยมึงถอดไทยออกคุมสูทมันหนาวหน่อยใส่เสื้อหนาวไปกับกู ไปขายสินค้า นะผมก็รู้จักเยอะแยะพวกที่ ส่งออก import export ต่างๆในหลายประเทศ ทำอย่างนี้มันจะได้เงินกลับบ้านจะได้เงินเข้ามาในบ้านประเทศไทย นะได้เงินใช้หนี้ธนาคารห้าปีแรกยังไม่ต้องไปใช้หนี้ เป็น เอ็น พี แอล แต่ มีสิทธิ์ที่จะกู้เงินรัฐบาลก็ทุ่มไปสิช่วยเหลือ พี่น้องที่เป็น เอ็น พี แอล ทั้งหลายเอามาทำวิสาหกิจหรือใครถนัดอะไรก็ทำอย่างนั้นแล้วช่วยกันหาตลาด นะช่วยกันหาตลาด มันจะคืนได้ภายในสามปี ธนาคารก็ปล่อยเงินกู้ให้ลูกหนี้เกิดใหม่เนี่ย สามสี่ ล้านล้านบาทไปทำอาชีพใหม่โอท็อป วิสาหกิจชุมชน เอส เอ็ม อี แล้วถามว่าธนาคารได้อะไร หุ้นขึ้นไง นะแบงค์เนี่ยหุ้นมันจะขึ้นพรวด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  เห็นไหมราคาหุ้นมันจะสูงขึ้น กระทรวงการคลังรัฐบาลได้อะไรก็เก็บภาษี เก็บภาษีได้อย่างน้อยหนึ่งล้านล้านบาทต่อปีนะ คนจนก็จะมีอาชีพ ครอบครัวจะมีความสุข นะ ค่าดอลลาร์เนี่ย จะลดหรือทำให้เงินบาทอ่อนลง ที่จริงอ่ะ ไอ้ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยมันแข็ง นะเอาสักสามสิบหก สามสิบเจ็ดเหมือนเดิม มันจะทำให้การส่งออกดีและได้เงินเข้ามาเยอะขึ้น นี่เขาเรียกว่า เพื่อการส่งออกและการท่องเที่ยวเราต้องมาปรับปรุง เรื่องการท่องเที่ยวผมก็มีวิธีคิดนี่ผมเล่าให้ฟังไม่ใช่ว่า นั่งพูดอยู่ตรงนี้เอามาด่าอย่างเดียวด่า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 แซะแซะไม่ใช่ผมแนะนำด้วย ผมแนะนำด้วยท่านเอาไปทำ ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแต่ผมมีโอกาสได้ทำผมก็จะทำงานงานนี้การส่งออกก็จะคึกคักจะง่ายขึ้นทั้งเกษตรกรทั้งอุตสาหกรรมและช่วยกระตุ้นการจ้างงานในประเทศไทยคนว่างงานก็จะลดลงครับพี่น้องทั้งหลาย นี่คือเรื่องที่ผมเอามาพูดวันนี้ เอามาเล่าให้ฟังวันนี้ นั่น ก็คือ เรื่องของจะระยำภาคสองไหม เรื่องดีๆกูไม่ทำแต่เรื่องระยำกูชอบหรือเปล่า นะ เวลานี้ไม่แอบขุดน้ำมันจริงไหม มันต้องตามไปดู เขาตั้งเขาเขาทำไอ้อะไรอ่ะเขื่อน นะอยู่กลางทะเลเลยแม่งไม่ยอมรื้อ ที่เกาะกูด นะแล้วสมเด็จฮุนเซนไปคุยที่ จังหวัดกันดารบอกว่าเกาะกูดเป็นของเราเวลานี้ก็ ยุแยง นะคนกัมพูชา นะเขียนแผนที่ประเทศไทยบอกเนี่ยแต่ก่อนเป็นของเขมรหมดเราก็จะยึดคืนได้หมดอันนี้เป็นเรื่องเลอะเทอะผมก็ไม่อยากจะไปพูดหรอก มันกระเทือนสัมพันธ์ทำไมตรีมันจริงๆมันไม่กระเทือนหรอก นะก็เป็นที่รู้กันอยู่เป็นของเรา ฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรกับพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา นะ เพราะว่า ไอ้สัมปทานเนี่ยบริษัทต่างชาติมันเอาไปหมดแล้ว อย่างที่ผมบอกไอ้เซฟรอนเนี่ยมันเอาไปหมดแล้ว คนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยนะครับเป็นคนที่เชื่อถือได้หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ เขาก็บอกกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ยเขาเปิดเผยข้อมูลสัมปทานโครงการพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนกัมพูชา สองบริษัทพลังงานต่างชาติและหนึ่งบริษัทพลังงานไทย ได้สัมปทานไปหมดแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า จะเห็นว่าบริษัทเชฟรอนมาลอยทุ่นจะขุดเจาะน้ำมันอยู่ใกล้ๆเกาะกูด เต็มไปหมดแต่เราไม่รู้ไง นะแม้จะขุดก๊าซขุดขุดน้ำมันขึ้นมาใช้คนไทยก็ไม่ได้ใช้พลังงานราคาถูกเพราะอะไรครับ เพราะอำนาจในการกำหนดราคามันเป็นของเอกชน หากให้กัมพูชามีสิทธิในทรัพยากรหรือพลังงานบริเวณเกาะกูด ก็เท่ากับให้อำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนเกาะกูดไปด้วย เพราะกฎหมายสากลระบุว่าจะมีสิทธิ์ จะมีสิทธิ์ในทรัพยากรก็ต่อเมื่อเป็นเจ้าของดินแดน ฉะนั้นรัฐบาลไทย ต้องเจรจากับเขมร แบ่งเขตแดนทางทะเลใหม่ ให้เอกชนรายเดิมยกเลิกสัมปทานซะก่อน และเลิกโครงการเดินหน้า เลิกโครงการเดินหน้าหลังประมูลรอบใหม่เพื่อให้รัฐได้ประโยชน์มากขึ้น นี่คือข้อเท็จจริง ที่ยังไม่มีใครออกมาพูดเรื่องนี้ มันต้องเจรจาร่วมมือในการนำพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชาขึ้นมาใช้และมาพูดให้ ให้ถูกต้อง ให้ถูกต้องครับ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยพื้นที่ทางเลคุณลากไปเราลากมามาเจอตรงไหนเป็นพื้นที่ทับซ้อน แล้วแล้วเราจะยอมหรือที่จะเอาพื้นที่ของเรายกไปให้เขา ใจคุณต้องเป็นไทย ต้องเป็นไทยไม่ใช่ใจเป็นไทยตัวเป็นไทยใจเป็นทาสเขมร เพราะความผูกพันเป็นเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องอะไรก็ได้หยวนหยวนนั่นผลประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่ผลประโยชน์ของตระกูลชินวัตรกูจะบอกมึงให้ นะ ไม่ใช่ผลประโยชน์ของตระกูลชินวัตรอย่างเดียวมันเป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศทั้งชาติจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ฉะนั้นไอ้การที่มีข่าวออกว่าแอบขุดน้ำมันเกาะกูดเนี่ยมันเป็นสัมปทานเก่าแล้วมันก็รุกขึ้นมาเราก็ไม่รู้มันขุดตรงไหนอะไรยังไงบ้างซึ่งเรื่องนี้เขาพูดกันมากครับพี่น้องทั้งหลาย เราจะไม่ยอมเสียดินแดนแห่งนี้ นะวันนี้มากระตุกเรื่องนี้คือ เรื่องดีๆกูไม่ทำแต่เรื่องระยำกูชอบเป็นระยำภาคสองยังไงล่ะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมมีข่าว ซึ่งเป็นข่าวที่ มีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของพี่น้องทั้งหลายนั่นคือเรื่องของสุขภาพ สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานในร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสาร ที่ มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพ เบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามินอ ีและโคเอนไซม์ คิว เท็น ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษ หรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ฉลองครบรอบสิบปี ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับ สนใจซื้อ เบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์